สวัสดี ท่านทั้งหลาย สถาบันที่ผมสอนเนี่ยชื่อว่าสถาบัน Focus Mind Forum เป็นสถาบันที่สอน อบรมคุณธรรมความดีงาม ในจิตใจที่เป็นสากล หมายถึงไม่ว่าคุณจะอยู่ใน มุมโลกตรงตรงไหน ใครที่สนใจอยากจะเรียนรู้เรื่องคุณธรรม ก็เข้ามาเรียนได้ทุกคนนะครับ ผมเปิดเพจชื่อว่า ห้า กุญแจ ปลดล็อกความทุกข์ ก็เชิญชวนมาสมัครเป็นสมาชิก เพื่อร่วมฟังคลิปในกลุ่มปิด กลุ่มปิดที่ชื่อว่า ห้า กุญแจปลดล็อกความทุกข์ เมื่อฟังเกี่ยวกับหัวข้อในคุณธรรม ห้า อย่าง นี้ไปแล้ว ผมก็จะค่อยๆอธิบาย ในรายละเอียด ในแต่ละหัวข้อมากขึ้นนะครับ เรื่องนี้ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปสนใจ เรียนกันครับ ผม ได้ทำให้ไว้เพื่อเรียกว่าเหมือนกับเป็นกัลยาณมิตรเตือนสติกัน เหตุที่บางทีเราต้องมีการชาร์จ ค่าเรียนค่าสมัครค่าบำรุงสถาบัน หกร้อยเก้าสิบเก้า ก็เพราะว่า เป็นการที่ท่านจะต้องกล้าจ่าย ใจก็อยากให้ฟรีแต่ว่าเราธุรกิจด้านอื่นของเราก็ยังไม่ได้ดำเนินไป ถึงขั้นที่เราจะเปิดตรงนี้ได้ ก็เลยต้องขอความกรุณา ให้ท่านเนี่ยสละ ชีวิตเพื่อจะ ซื้อในสิ่งที่มีคุณค่า ปกติเราจะซื้ออาหารการกิน ง่ายซื้อมาง่ายแล้วก็กินก็อิ่มนะครับ แต่ว่า เวลาที่เราซื้อบริการเรื่องของจิตใจ มันก็ต้องมีเหตุว่าเราซื้อไปเพื่ออะไร แต่เนี่ย คือการเรียนรู้คุณธรรมก็เหมือนกับว่าเป็นการ เป็นค่าครูบาอาจารย์ด้วยไปในตัวนะครับ ก็ขอให้ท่านทั้งหลายก็พิจารณาให้ดี ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเรียนนะฮะ ผมมีโอกาสได้แบ่งปันความรู้ดีๆ ที่สั่งสมไว้แล้วก็เล่าเป็นประสบการณ์ ปีนี้ผมก็อายุ หกสิบ เข้าไปแล้ว ก็เรียกว่า ก็คือจะปล่อยสิ่งดีๆให้แก่คน ที่สนใจนะครับ ในโลกนี้คนที่ไม่สนใจเรื่องคุณธรรมในตัวเอง ไม่ใฝ่เรียนรู้อยากจะเรียนรู้ตามที่ตัวเองต้องการนะครับ นี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ ถ้าหากว่าท่าน จะมาศึกษาไว้ ผมมั่นใจเหลือเกินว่าถ้าท่านเข้ามาศึกษาเนี่ย ชีวิตของท่านจะเปลี่ยนไปดีขึ้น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 เรื่อยๆครับ เพราะมันสามารถตรวจเช็คได้ตลอดเวลาในกับ ห้า กุญแจปลดล็อกความทุกข์ มันมีชื่ออื่นด้วยว่า ห้า กุญแจมหัศจรรย์ ห้า กุญแจความสุขครับ ผมสุขเกษม สวัสดีทุกคนครับ